สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพจแฟน YouTube ทุกท่านครับ เอ่อเมื่อวานนี้คุณสาธุไปเที่ยวเอ่ออ่าวคุ้งกระเบน นะครับ ทีนี้มันตอนขากลับเนี่ย มันก็มืดแล้วเนาะ ทีนี้จะกลับมาที่ที่พักเนี่ย คุณสาธุก็หลงทาง ทางที่ไปเนี่ย คุณสาธุหลงทางไปถึงเนี่ยไปถึงศาลเจ้าพ่อพลอยแหวน แล้วก็ตรงทาง ก่อนที่จะถึงศาลเจ้าพ่อพลอยแหวนเนี่ยก็จะมีเจดีย์นะทางขึ้นเจดีย์เรียกว่าเจดีย์พลอยแหวน ก็เลยนำเรื่องนี้พอกลับมาถึงที่พักก็เลยมาถามผู้ใหญ่ที่นี่ ท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่เขาพลอยแหวนเนี่ย มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ ก็คือในจังหวัดจันทบุรีเนี่ย ก็จะเป็น เหมืองพลอยเนาะ ในจังหวัดเนี่ยในทุกที่ของพื้นจังหวัดนี้แทบจะเป็น แทบจะมีพลอยอยู่ทุกทุกแห่งเลยนะครับ ก็จะมีการสัมปทานมาหลายสิบปีนะครับ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีสัมปทานทุกที่นะครับ แต่ว่าที่เขาพลอยแหวนเนี่ย เป็นที่หวงห้ามไม่ให้ไม่ให้ทุกคนเนี่ย ไปทำสัมปทานที่ตรงนั้น สาเหตุก็เพราะว่า บนนั้นเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ที่สำคัญมากนะฮะ ผู้ใหญ่ท่านบอกว่าที่เขาพลอยแหวนเนี่ย จะเป็นเมืองลับแล ในอดีตนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็น่าจะยังเป็นอยู่นะครับ ซึ่งคนที่หายเข้าไปแล้วก็ ไม่ได้กลับมาหรือว่านานหลายปีได้กลับมาเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ ทีนี้ท่านก็มีแต่รุ่นรุ่นคุณคุณปู่คุณย่าเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันสำคัญยังไงที่เขาพลอยแหวนนี่นะครับ เดี๋ยวคุณสาธุจะพาไปนะครับ จะไปขึ้นจะขึ้นไปบนนั้นนะ แต่แต่ดูในรีวิวของของท่านอื่นๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่มีคน คนค่อยไปเที่ยวตรงนั้นนะฮะ แต่ว่าถ้าเราขึ้นไปจุดสูงสุดแล้วเนี่ยเราจะมองเห็น รอบจังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นพาโนรามาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะครับเพราะว่ามันมันสูงและเป็นเขาเป็นเขายอดเป็นแหลมๆขึ้นไปนะครับ ทีนี้คุณสาธุก็จะไปวันนี้ฮะจะไปที่เขาพลอยแหวนเนี่ย แล้วก็จะไป ศาลเจ้าพ่อเขาพลอยแหวนก่อนนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลเอาข้างหน้านะครับ ไปกันเลย วันนี้เราก็มาสักการะเจ้าพ่อเขาพลอยแหวน ท่ามกลางสายฝนนะครับ อันนี้ป้าย ป้ายเจดีย์เขาพลอยแหวนครับ ต้องเลยป้ายเจดีย์ต้องเลยทางขึ้นเจดีย์ไปนิดนึงก็จะถึงศาลเจ้าพ่อพลอยแหวน ทางเส้นนี้สามารถไปจันทบุรีได้นะครับ เอ่ออันนี้ทางเป็นทางขึ้นนะครับทางขึ้นอ่า ไปบนเจดีย์ครับ เดี๋ยวเราจะเลยไปหน่อยนึงนะครับที่ผมหลงทางมาเมื่อวานนะครับ นี่ถึงแล้วครับศาลเจ้าพ่อเขาพลอยแหวน พอเราจอดรถแล้วก็ อันนี้คือศาลเจ้าพ่อเขาพลอยแหวนนะครับ จะเป็นทางเดิน แต่เขาไม่มีทางจอดที่จอดรถที่จอดรถก็ไม่มากไม่กว้างนะครับ เนี่ยผมจะพาเดินขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวเราไปสักการะเจ้าพ่อพลอยแหวนกันก่อนครับ เมื่อเราได้สักการะเจ้าพ่อพลอยแหวนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ จะขึ้นไปบนเจดีย์เขาพลอยแหวนกันนะครับ ไปเราไปเจดีย์กันเลย ครับ
ก็ไปจุดธูปขอเขาเขาก็เปิดประตู แล้วก็ก็เลื่อนของออกมาให้
ถามว่า
อ๋อ
ต้องไปเนี่ยถามลุงปีชาล่ะ
อยู่ลุงปรีชา
ลุงปีชาอยู่ตรงสายพระตัง
โอ้ยเขาไม่รู้จักหรอก
ซอยตรง หลังร้านข้าวหมูเรียงคนนี้เขาเคยไป
อันนี้ตอนนี้พอ
อ๋อ
เออ คนนี้เขาเคยเข้า
คือคนเนี้ยเขาเคยเข้าลับแลแต่ตอนนี้ว่า ถ้าเล่าประวัติตามที่ว่าเรื่องจริงอ่ะคือแม่ผมอ่ะเขาก็เป็นคนอยู่ตรงตีนเขาทางทิศตะวันออกนั่นแหละ
ครับ ครับ
เขาก็บอกสมัยเขาเด็กๆอ่ะ ก็คนใครจะจัดงาน อะไรบวชหน้างานแต่งงานอะไรก็จุดธูปขอเขาก็จะเลื่อนของออกมาให้ นี่คนน่ะพอ พอแบบว่าไงอ่ะ เอาของเขาไปใช้
เขาเอาของเข้ามาแล้วไม่คืน
ไม่คืนบ้างเปลี่ยนบ้าง
อะไรมา
ถ้า
เออเขาก็เลย
เออ
ถ้าจะถ้าจะปถ้าจะปถอยแหวนเมืองแรต้องลุงปีชาเนี่ย
ปิด แต่ปีชาเนี่ยเขา
อืม
เขาเคยเข้ามาในนี้
เคยเขาเคยขึ้นมา
อ่า
เพราะเนี่ยเขาขึ้นมาจากตรงเนี้ยตรง
อืม
ตรงต้นไม้ใหญ่ตรงแถวข้างเหมืองเนี่ย
ครับ
เขาว่าขึ้นมาแล้วอ้าวออกมาอีกทีเขาส่งกลับเนาะเจอมาเจอผู้หญิงในป่าสองคน นี่เขาก็เขาก็ชวนมาเที่ยวเขาก็มา เขาว่ากลับออกไปอีกทีเขาว่าเขามาเดี๋ยวเดียวกลับไปอีกทีสิบโมงคืนน่ะ
<laughs>
เขาว่าเขามาแป๊บเดียว
เออ เออแล้วข้างบนมีพระไหมครับ
ไม่มีพระพระประธานน่ะมีแต่พระจริงไม่มี
อ๋อพระสงฆ์เนี่ยฮะ
พระสงฆ์อยู่ข้างล่างอยู่วัด
อ๋ออยู่ที่วัดแต่แต่บนเจดีย์ไม่มีเนาะแต่แต่ข้างบนนี่เป็นวัดด้วยใช่ไหมครับ
เออ เออ เออเป็นวัด
อ๋อ
แล้วนี้เจ้าวาดองค์ก่อนของวัดเนี่ย ที่ผมฟังมาเขาว่าท่านไปส่งน้ำกับเมืองลับแล
ครับ
เออเพราะว่าเวลาท่านนั่งนั่งคุยกับญาติโยมเนี่ยท่านก็เอาจีวรพาดบ่า แล้วบนเขามันไม่มีน้ำแล้วทำไม กลับมาจีวรเปียก
เออ อืมครับ เอ้าผม โอ้เนี่ยคุณลุงเนี่ยสวยจังเลยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ย
อันเนี้ย
โอ้คุณลุงนี่มีของนะเนี่ย <laughs> เออเป็นเป็นคนที่นี่เหรอครับคุณลุง
เห็นไหม ป่าครับผมคนปราจีนแต่มาโตที่นี่
อ๋อครับผมผมก็อยู่ประจีนฮะผมเป็นคนประจันตคาม
มาตั้ง
นี่ไง
อ๋อประจันตคาม
ครับ
แล้วทำมาจากเม็ดไอเนี่ย
อ๋อ
เพราะบ้านบ้านตาผมก็ประจันตคามกัน
อ๋อ เม็ดอะไรฮะเนี่ยอ๋อ
พจน์อโศก
อ๋อที่ที่ที่แขวนที่ตัวคุณลุงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้
แต่ชื่อนี้มันชื่อตั้งแต่สองพันปีที่แล้วนะ
ครับ
มันเป็นชื่อที่อยู่ประเทศอินเดีย
อ๋อ
ครับ
อืม
แต่ประเทศเราก็เรียกอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้
แสดงว่ามันจะต้องมีที่มาที่ไปเนี่ยลุงถึงเอามาคล้องคอขนาดนี้นะครับ
ครับ เออ ออกมาจากแดนลับแลนี่แหละ
แข็งนะเนี่ยทุบไม่ค่อยแตกนะ
อ๋อ อ๋อครับผม
<coughs> แล้วก็ไม่ใช่ยังไงงอกง่ายๆ
เออ
ครับ
ตา ทีนี้ก็เนี่ย ไป
อืม
ถามอาจารย์ปรีชานะอาจารย์ผมเองนี่แหละ เกี่ยวกับเมืองลับแลนะเออ
ที่อยู่ข้างบนนี้พระท่านก็คงจะพอทราบมั้งเนาะ
ครับ
ก็ลองไป สัม
เมื่อกี้คุยกับคุณลุงสองทั้งสองท่านท่านก็ให้ข้อมูล เบื้องต้นมาพอประมาณนะครับพอคร่าวๆนะครับ ท่านบอกว่าให้ไปขึ้นอีกด้านหนึ่งถึงจะมีทางไม่ชันมากนะฮะผมก็เลยไปขึ้นอีกด้าน ที่ขึ้นง่ายๆนะครับ พอขึ้นมาถึงก็จะมาเจอมณฑป อันนี้นะครับ อันนี้สร้างใหม่นะ สวยงามอยู่ครับ ทางนี้ ก็จะเป็น อาคาร ท่านทำยกพื้นขึ้นมานะครับแต่ท่านก็ปิดไว้นะฮะ อ๋อเป็นห้องน้ำครับตรงนี้เป็นห้องน้ำ นะครับ เป็นห้องน้ำดู โอ้สุดยอดเลยเนี่ยขนาดห้องน้ำเนี่ยทำดีมากเลย เมื่อเมื่อเราขึ้นมาบนลานวัดแล้วนะครับเราก็จะเจอป้ายของวัดนะครับ วัดเขาพลอยแหวนนะ ป้ายก็รู้สึกจะ ชำรุดทรุดโทรมกันไปมากแล้วครับ เป็น พระอุโบสถนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้าง สวยงามอยู่นะครับ โอ้ กำลังก่อสร้างใหม่นะสวยสดงดงามมากครับ มีพรรคพวกมาทักทายเพียบเลย โอเค สวัสดีสวัสดีทุกตัวทุกท่าน อ๋อ เทวดามารักษาพระพุทธศาสนากันทั้งนั้นเลยนะครับ พอเราขึ้นมาบน ลานวัดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิหารเป็นโบสถ์ที่กำลังก่อสร้างสวยงามมากครับ ด้านนี้ก็จะเป็นลานกว้างนะครับ แล้วยังหาทางขึ้นบนเจดีย์ไม่เจอเลยนะครับ ขึ้นทางไหนเนาะเนี่ย อันนี้จะเป็น ภาพเก่าๆของซุ้มประตูดั้งเดิมนะครับ แต่ตอนนี้ท่านสร้างรื้อออกแล้วก็สร้างเป็นมณฑปอันนี้นะครับ สร้างเป็นมณฑปนี้ สวยงามนะครับแล้วก็ ตรงขึ้นไปหลังมณฑปก็จะเป็นบันไดขึ้นเขาพลอยแหวนฮะ อ๋อเมื่อกี้ผมก็ไม่เห็นนึกว่าขึ้นไปแค่แค่มณฑปฮะเลยมณฑปขึ้นไปนะครับเลยเลยมณฑปขึ้นไปก็จะเป็นทางบันไดขึ้นไปที่บนพระเจดีย์เขาพลอยแหวนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปนะครับ อ๋อท่านจะมีประตูกั้นไว้นะครับ เลยมณฑปขึ้นมานะครับก็จะเป็นทางขึ้น เขาพลอยแหวนนะครับ ผมจะต้องกลับลงไปเอาหมวกกันกันยุงแล้วล่ะแบบนี้ <laughs> โอเคครับ จุดชมวิวพระเจดีย์เขาพลอยแหวน ขึ้นมาถึงตรงนี้ก็ มีศาลา ชื่อว่าศาลาเหล่าหะพันธ์ นะครับ อันนี้ก็ ถึงเจดีย์แล้วครับ โอ้ยังไม่ถึงสิ อันนี้เจดีย์องค์เล็ก ทางขึ้นเจดีย์ยังมีอีกครับต้องขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นู่นแล้วฮะนู่น โอ้โห โอเค อ่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว โยธาจันทสโรธรรมกายสากุสโรวโร กุณาทิโตมหาเทโรสิเรนตังนามามิหัง นมการานุภาเวนัสทาโสทีภวันตุเม โอ้ยสวดคาถาหลวงปู่ไปด้วย เดินไปด้วยครับ โอ้ยังดีนะที่มีราวเหล็กให้ให้สาวขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่ได้ตั้งใจมาเนี่ย ผมไม่ขึ้นมาเด็ดขาดเลยครับ ขอบอก ขึ้นมาถึง บันไดขั้นสุดท้ายครับ ก็ จะเจอมณฑปนะครับ มณฑปนี้ก็จะ มีที่ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับ ชั้นใต้ล่างสุดของมณฑปก็จะมีฆ้องใหญ่ ข้าพเจ้าก็จะขอ กราบ นมัสการ องค์พระด้วยการด้วยท่ายืนนี่แหละนะครับ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังโออนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ เราทำทักษิณาวัตร เวียนประทักษิณครบสามรอบแล้วนะครับ ทางนี้ผมจะให้ดู ไปทางทะเลนะครับด้านนี้ฮะ จริงๆถ้าไม่ติดยอดไม้นี่ครับก็จะมองเห็นเป็นพาโนรามาหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยกันกันเลยทีเดียวนะครับ รอบองค์พระมหาเจดีย์นะครับ ปูด้วยกระเบื้องนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฟากหนึ่งนะครับ สวยงามมากนะครับเราจะมองเห็นบ้านเมืองอยู่ข้างล่างนะครับเห็นชัดเจนไปหมดเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น จังหวัด จันทบุรีนะครับเนี่ยด้านนี้ครับ จะเป็นจังหวัดจันทบุรีนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็น ทิวเขานะครับสูงใหญ่ตระหง่านสูงเสียดฟ้าเลยนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น ทิวเขาของ เอ่อ วัด เขาสุกิมแล้วก็ ไป ทิวเขาของเขาคิชกูฏนะครับ นี่ฮะสวยงามมากนะครับ นี่คือ เราอยู่บนที่สูงสุดนะครับของ พระธาตุเขาพลอยแหวนนะฮะ เมื่ออำลา เทพเทวา ของพระธาตุ เขาพลอยแหวนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ จะต้อง เดินลงไปนะครับ โชคดีมากเลยที่มี ราวเหล็กไว้ให้ลูดลงนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นบันได ขึ้นไป กราบ นมัสการพระธาตุเขาพลอยแหวนนะครับเราก็จะพบกับ พระธาตุอีกสององค์นะครับ องค์นี้ ก็เป็นองค์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ แต่องค์นี้จะเป็นองค์ดั้งเดิมนะครับ ทางฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยก็จะพบอีกองค์หนึ่งนะครับพระธาตุเก่าแก่อีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งมีเถาวัลย์ขึ้นปกคลุม นะฮะ ก็ไม่ได้รับการบูรณะซ่อมแซมนะครับปล่อยไว้ตามธรรมชาติแบบนี้นะฮะ ตอนนี้ข้าพเจ้าก็กำลังลงนะครับ แต่ก็คงไม่มีกระจิตกระใจที่จะ นับขั้นบันไดแน่นอนนะครับตอนนี้ โอเคนะครับ เอาขอเอาบุญมาฝากทุกๆท่านเลยนะครับ ขึ้นไปที่วัดก็ไม่ไม่พบพระสักองค์นะครับ เจอแต่คนงานก่อสร้างที่กำลังก่อสร้างอุโบสถอยู่นะครับ สองสามคน ก็เลย คงจะได้ข้อมูลคร่าวๆกับคุณลุงสองคน สองท่านที่ อยู่ตรงเชิงทางขึ้น เจดีย์เขาพลอยแหวนนั่นแหละครับ สำหรับคลิปนี้คุณสาธุก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปต่อไปคุณสาธุจะพาไปที่ไหนนะครับ ที่สำคัญที่ไหนบ้างนะครับ ก็คอยติดตามกันนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย